กินอะไรจะกินอะไร อ๋อลูกชิ้น ซื้อเลยซื้อเลย โอ้โห ลูกชิ้นทอด อุ้ยน่ากินอ่ะ
น้องเหมาเลยไหม
น้องเหมาน้องเอาไปทำอะไรอ่ะ ไปถมเหรอ กุ้ง ฮอทดอกนะครับ ไส้กรอกนะ โอ้ ลูกชิ้นน่ากินมาก อ่ะพี่เอาสักมุมอ่ะ พี่เอามุม เออ พอมันโดนแสงแล้ว สวยว่ะ แหมเขินอีกเขินอีกเขินอีก
สวยอยู่แล้ว
ไอได้อะไรนะเขาเรียกได้นางงามตลาดนะ ทั้งตลาดมีอยู่คนเดียว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ไหนพอเลยสามไม้ดิเอาเพิ่มไหม กินบ่อหลายนะ
สองไม้จะอิ่มแล้ว
เอาเกิดไซก็กินไม่หมดละ นี่สี่ไม้เนาะ เท่าใดครับ ซาว 4,000 20,000เอาน้องหยิบตังค์หน่อย เก็บเลย ครบไหม ครบไหม
ครบ
ครบเอ้ยครบแล้วห้ามเลิกนี่มุกเสี่ยวมาก โอเค
ได้แล้ว
ได้แล้วเย้มื้อเช้าของน้องแคดดี้
ซื้อหวยไหม
ทุกคนพาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนเช้าๆซื้อหวยเหรอซื้ออะไรนะ
ซื้อหวยไหม ซื้อหวยไหม
เฮ้ยแล้วก็ขายหวยอะไรเวลานี้ ใช่เหรอ เขามาทำอะไรนะ เขามาทำอะไรนะ
อาสี่หวยพัฒนา
หรอ เขามาทำอะไรให้มาซื้อหวยตอนนี้นะ โอ้โหดิปลาครับ เอ้าแม่มาเฝ้าร้านแทนเลยเห็นไหมแม่
พากันไปล่อหมูจังกระดอก
เออเป็นเลาะเนี่ยคนมาขายของมันหมดแล้ว
โอ้ใจ
เอ
วันนี้เป็นคนผิดเหรอ
ไปซื้ออะไรให้แม่กินป่ะ
ไปซื้อกับเขา
เออไปซื้อกับข้าวมาให้แม่กินหน่อยไปเลี้ยงข้าวแม่หน่อยเร็วครั้งที่แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงแม่กินอะไรปิ้งไก่ กิน เฝอกิน <laughs> ดูท่าเดินดิ พี่บอลไปซื้อข้าวให้น้องอ่ะ พาทุกคนตามติดชีวิตน้องแคดดี้ตอนเช้านะครับตอนที่มาแบบ ขายส้มหมูที่ตลาดนะเขาก็จะซื้อข้าวนะ
พี่ลูกไก่กินข้าวหรือยัง
อะไรนะ
กินข้าวหรือ
พี่จะกินข้าวได้ไงน้องปลุกตั้งแต่เช้าพี่ตื่นมาเดี๋ยวพี่กลัวไม่ตื่นเลย
เช้าตรงไหน
อันนี้ไม่เช้าแล้วใช่ไหม
ไม่ดู
บ้านพี่นี่เรียกเช้าอยู่เลยนะ ที่นี่นี่เขาเรียกสายแล้วนะ
สายแล้ว
เฮ้ยอันนี้อะไรนะ เนี่ย
หนก
หนังวัว
อ๋อหนัง
หนังวัวหรือหนังควายไม่รู้นะ เออเวลาโดนแสงสวยไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้เอากล้องเมมเดี๋ยวพี่ต้องไปซื้อเมมก่อน ต้องไปดูที่เฟรนชิพน่าจะมีเมมอยู่
คือห้าวซื้อรถ
โอ้โหผักสวยอะ
ผักทุกคน
ผักสิ เอาคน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  อันนี้ก็หนัง เอาละทุกคนมาร้านเดิม สวัสดีครับ มาร้านเดิม